เขาสังเวียนละตีสลับกันเท่าละสิบหกคู่ ไป สังเวียน ตั้งปล่อยห้องกันได้
หางมันล่ะ
แปดคู่นี่
หางอยู่ในกล่องลูก
ออกมา
ไหนมาดูหน่อย
แปดคู่
อยู่ในกระเป๋าลูกอยู่ในกระเป๋าอีกเยอะเลย มีในกระเป๋าลูกเยอะเยอะ กินก่อนลูกกินข้าวให้อิ่มก่อน
วัน วันมองกล้องนะหนึ่งสอง
น้องกินลำเบลเดินเป็น
วันอาทิตย์เขาไปทอดว่าเนี่ย
แล้วก็เป็นแล้ว
กินข้าวไม่กินกับลาบเหรอลูกกินลาบได้ปะ ไม่ได้ มันเผ็ด
มันไม่เผ็ด
พ่อไม่พ่อไม่ได้ซื้อไส้กรอกมาตะกี้ว่าจะซื้อไส้กรอกเออ ว่าจะซื้อไม่ได้ซื้อ ตอนไปเซเว่นว่าจะซื้อไม่ลืมแต่ไม่ได้ซื้อ เห็นมันหลายอย่างนะ
เวลาเวลากินข้าวกินเหมือนกันโต๊ะเดียวกัน แล้วเปลี่ยนโต๊ะอื่นไม่ได้แต่ถ้าถ้าเป็นโต๊ะนี้ก็ต้องกินอย่างนี้เหมือนกันทุกวันใช่ป่ะ อันนี้ต้องเป็นเพื่อนโต๊ะเดียวกันทุกวัน
มันใหม่ด้วยล่ะ
อ่ะกินลูกกินให้อิ่มลูกกินให้อิ่มนะลูก
เสมอสองตีสามพันสามเสมอเสมอสองพันล้านหมด ตัวสองร้อย เอาไป
วัน
กินลูกกินเยอะๆกินเยอะๆนะลูกนะ
อ้าว กินน้ำเลย กินน้ำเลยสำลักแล้ว อ่ะติดฟัน เป็นหวัดเป็นหวัดไอออกใกล้ๆเลย เอออนามัย
ตะวัน
อะไรลูกไม่เล่นไม่เล่นกินก่อนลูก กินก่อนลูก กินก่อนกินก่อน
ดูผู้ใหญ่นะดูดูเดินนะ ดูเดินผ่านหน้าผู้ใหญ่นะ แน่แน่แน่ผ่านอีกแล้ว
ตะวันครับ กินข้าวลูก
ปล่อยแค่นั้นแค่นั้นบ่มีรถเมื่อ เมื่อจำเป็นเมื่อ
วัน
มีอยู่สองเขากันผู้เพิ่นหูจักเลยแต่มือเพิ่นเสียเพิ่นกำลังเรียนหาที่ซองอยู่ เรา
กินข้าวเหนียวทุกวันเลย กินข้าวสวย
จนไหนจะถ่ายเนี่ย
ส่วนใหญ่จะกินข้าวสวย
ทุกวันกินข้าวกับอะไรลูก เมื่อวานกินข้าวกับอะไร เมื่อวานกินข้าวกับอะไรลูก
วันพ่อเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานวันพ่อ
เมื่อวานวันหยุด
เออ
ไหว้พ่อด้วย
โรงเรียนเปิดปะ ไม่เปิด
อ่ะน้องภูรีบกินข้าวลูกเดี๋ยวจะได้กินขนมนะลูกนะ อ่ะเอาข้าวเลยลูก เอาข้าวเลยลูกข้าว ตะวันเอาข้าวลูก
อันนี้ไปเลย
หืมโดนมีดบาดเหรอลูก หืม
เล่นเลย
โดนอะไรลูกโดนมีดบาดเหรอ เลือดไหลไหมร้องไห้ไหมลูก ฮะ ไม่ร้อง
เก่งเก่ง ไม่ร้อง
สวัสดีครับ
ถึงมากเนาะ
ครับ
รักลูกสมตาลรักหลานสมข้าว
คุยกับแม่เขาแล้วบอก
ว่าน
ยังไม่เจอกันเลยครับ
ว่าน
ได้ยินว่ามาแล้ว
แม่เขามานะ
ครับ ก็ไปที่บ้านก็ไม่เจอกัน
เขาไปที่บ้านแล้วบอก
ไปที่ก็ไม่เจอกัน
เขาไปไหน เขาไปไหน
ไม่ไม่หมายถึงที่เขาไปที่ที่กรุงเทพอะก็ไม่เจอกันกับผม
เขามานี่แล้ว
ครับมาแล้วครับ แต่ผมไม่ได้เข้าไป อันนี้ก็ตรงมาที่นี่เลย
ก็ไปตกลงกันซะละ
คุยกัน
คุยกัน
พวกผมไม่มีปัญหา
เออ
ไม่มีปัญหาครูนะรับได้ตลอด ขอให้คุยกันนะทางโน้นเสร็จ
ถ้ายังรักกันอยู่ก็
กินข้าวก่อนลูกเดี๋ยวค่อยเล่น
มีปัญหา
กินข้าวให้อิ่มก่อนลูก อิ่มยัง
เช่นกัน
อิ่มยัง
คนอันนี้หลานบอกครับ อันนี้ หลานบอกครับ
เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านรักเหมือนลูกอ่ะเห็นตั้งแต่เกิดอะ
เออเรียนตั้งแต่เกิด
แต่หน้าเหมือนกันนะ
หน้าเหมือนกัน
เหมือนจริง จริง
ผูกพันตั้งแต่เกิดเลย
กินข้าวลูกน้องภู
เช็ดดีๆเช็ดสะอาดไปหาผ้าสะอาดมาเช็ด ครับคนเก่งถุง
อิ่มแล้วเหรอครับ
ถุงพลาสติกนะ
ตะวันอิ่มหรือยังลูก อะไรนะ
คืนดีกันนะสงสารเด็ก
มันจะหลังกูเลยจ้ะ เด็ก
จะคืนไหมจะช่วยพูด
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผมครับ
เออ
เขาไม่คุยกับผมเลย
ฮะ
เขาไม่คุยกับผมเลยเขา
เขาจะไปอยู่เมืองนอกแล้ว
เขาพูดมาเขาไอ้นี่ทุกอย่างเลย
สามีใหม่ ไม่ได้แล้ว เอาไปไกลแล้ว
เอาภาษาไทยขึ้นมา
อันนี้ก็คือมีกันซะ ยังไม่รู้
สงสารเด็ก เดี๋ยวก็จะไม่มีจิตใจทำงานแหละเดี๋ยวก็ คิดถึงลูก
ครับ
คืนดีกันซะล่ะ
ก็
ไม่เอาอย่างว่า
ฮะ
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผมปัญหาอยู่ที่เขาเขาไปแล้วเขามีสามีใหม่แล้ว
ปัญหาปัญหามันไม่อยู่ที่ผมเขา
มีใหม่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
เว้ย
ว่าคือสิเร็วแท้
โอ้ยแม่มันมีก่อนหันกับประจัก
อ๋อที่
เว้ย
เขาเป็นคนเขาหาเหตุจะออกจากบ้านผม ผมไม่ได้เป็นคนหาเหตุ
ต่อไปเอาภาษาไทยขึ้นมาอ่านเด้อบัดนี้เด้อบทที่เจ็ดเด้อ
อิ่มหรือยังลูก อิ่มหรือยังลูก อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเก็บลูก อ่ะให้เพื่อนเก็บเลยนะเดี๋ยว
อิ่มแล้วบ่ตะวัน
ตะวันอิ่มยังลูก อ่า อิ่มแล้วดื่มน้ำลูก
ดื่มน้ำครับ
อ่า อ่ะ อ่ะทำดีๆลูกลุกขึ้นลุกขึ้น อ่า วางไว้ก่อนลูกอ่ะ อ่า มา มาลุกมาตะวันมานี่ลูก ลุกมานี่เลย
ครูเลือกอันนี้
เออเหมือนกันลูกเหมือนกัน
อ่ะลองลองกดดิ
ยังไม่ใส่ถ่านลูก เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเอาให้ลูก ก่อนนะ